ครับสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุภูทุกคน คลิปนี้อยู่ที่ตลาดนัด อำเภอภักดีชุมพลครับ จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง เช้านี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดวันพฤหัสบดีครับ ตลาดนัด ภักดีชุมพลนี่มีทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนครับพี่น้อง ตลาดใหญ่พอสมควรครับพี่น้อง ย่างจนลากขาพุ่นแล้วพี่น้องไก่ย่างครับ อันนี้เป็นไก่ปิ้งนะครับพี่น้อง อาหารการกินนี่หลากหลายทีเดียวครับ อันนี้เป็นอาหารทะเลครับพี่น้องกุ้งหอยปูปลา นะครับ ช่วงนี้เจ็ด เจ็ดโมงเช้าครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังติดตั้งร้านนะครับตั้งร้านเพิ่งเสร็จใหม่ๆคนก็บ่หลายปานใดหรอกครับ ถ้าคนหลายก็ช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงนะฮะ คนสิหลายอีหลีครับช่วงสิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ คนมาเที่ยวตลาดยังมาบ่ทันถึงบ่ทันฮอดครับ ต้องรอไปสิบโมงพุ่นละครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงคนสิหลายครับ ตลาดนัดแห่งนี้ครับมีทุก วันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนครับพี่น้อง ตลาดนัดภักดีชุมพลนะครับเด้อพี่น้อง อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับ เครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ขนมกรุบกรอบ ขนมปังมาจากโรงงานครับพี่น้อง โอ้หลายเลยครับ เป็นส้นหัวหอมกระเทียมนะ หอมแดง กระเทียม อาหารแห้งครับอาหารทะเลนะครับอาหารตากแห้ง โอ้เพียบเลยครับพี่น้อง ปลาหมึกแห้งครับพี่น้อง โซนเสื้อผ้าอาภรณ์ ตัวละร้อยตัวละห้าสิบบาท หอมแดงพริกแห้งครับ เป็นกระเทียมหอม พริก ย่างมาอีกโซนหนึ่งครับ โซนของใส่ มีหมวกมีกางเกงในถุงเท้าครับ เต็มไปเบิดครับพี่น้องเลย ชุดชั้นในครับชุดชั้นในยกทรงครับ หลากหลาย สีครับ สวยๆงามๆโอ้หลายเลยพี่น้องเลย เกงวอมเกงขายาวขาสั้นเสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้นมีหมด ค่าถูกๆก็ ราคาก็บ่แพงนะ ตัวละห้าสิบตัวละร้อย มื้อนี้ก็ ผมก็ซื้อมาตัวนึงคือกันครับตัวละร้อยเสื้อยืดเนี่ย เสื้อกีฬา มันใส่แล้วมันเย็นสบายดี มันบ่ฮ้อนครับพี่น้องเสื้อกีฬานะครับเสื้อยืดนะ หลีกทางแม่ไหม เด็กน้อยนี่ก็ได้เนาะ โซนของใส่มีหมวกครับนี่ก็เป็นหมวก ของใส่ จิปาถะ เข็มขัด กระเป๋าหนัง โอ้เยอะแยะบรรยายบ่ถึก เสื้อผ้าโซนเสื้อผ้า หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ของใส่ของสอย ถุงเท้ากางเกงในมีหมด ของเต็มพื้นรถ เสื้อแขนยาวครับพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนเสื้อเสื้อผ้านะครับ ว่าจะเป็นกางเกงยาวขาสั้นราคาถูกๆราคาบ่แพงครับของใหม่ๆนะครับว่ามันของเก่า เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เต็มไปหมด พากันขนมาขายอย่างไรหลายกระดอกกระเดี่ยอีพ่ออีแม่เอ้ย ตลาดใหญ่อีหลียาวอีหลีก็ย่าง ไปบ่สุดซอยเลยครับ นี่เป็นร้านขายใส่สร้อยคอทองคำพี่น้องเอ้ย มีแต่เสื้อผ้าใหม่ๆก็ตัวละร้อยละร้อย ตัวละร้อยบาทนะ มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองครับพี่น้อง เอ้ยโซนกระเป๋า กระเป๋าสะพาย หมากไม้ไก่กองอันนี้เป็นมีดเสียมจอบ เครื่องทำการเกษตร โอ้ราคาอยู่ถึกๆบ่แพงหรอกพี่น้อง ต้นผลไม้ครับ เครื่องจักสาน หวดหนึ่งเข้าพี่น้อง ส้นกระเป๋าพี่น้อง กระเป๋าสะพายหลายหลายพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็จะเป็นต้นต้นไม้พี่น้อง ต้นบักมี่บักม่วงมะละกอ พริกบักเขือ มีหมดพี่น้อง โอ้มันอีหยังมาหลายแต่พี่น้องรองเท้าเกิบพี่น้องเกิบ โอ้เจ้าหันเสื้อผ้าพี่น้องไง <coughs> หลายหลาย เครื่องใส่ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ชุดชั้นใน ยกทรง เสื้อผ้าอาภรณ์ ของกินของใส่หลายเลยพี่น้อง ตลาดนัดภักดีชุมพล ตลาดนัดใหญ่เลย มีทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะของเดือนครับ ตลาดนัดใหญ่ครับใหญ่เลยพี่น้อง เกือบรองเท้านะครับ นี่เป็นเสื้อผ้าอีก สูงสุดร้อยเดียว เสื้อผ้าต่ำสุดห้าสิบบาท แว่นตายตาแว่นตาวันจันแดดครับ ผู้ใดบ่เคยมาตลาดนัดนี่ก็มาซะพี่น้องตลาดใหญ่อีหลีพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ผม ดอนเมฆดำก็ขอกราบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจตลอดมา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมดอนเมฆดำขอบคุณพี่น้องหลายหลายสวัสดีครับ